ขอให้ขอให้แบบกดเหมือนเดิมนะพี่กั้ง เอาแบบเหมือนผลเดิมอะ ผลเดิมแบบที่ตีด้วยกันอะ
การตกเยอะนะ
ออกวะ น่าจะออกน่าจะออกออกวะ
โอ้ย แมชแชล
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
อืมนิดเดียวครับออก มากี่ตัววันเนี้ย โอ้ยมีตัว เฮ้ยชอบเสื้อตัวนี้ว่ะปกปกแม่งโหด
พอละ
มีกล้องนะมีกล้องนะ
นะ
มีกล้องอยู่นะครับ
เอาอยู่เรายังอยู่
บอกให้รู้ไว้
อ๋อนี่เขาเขาฝึกเขาเขาซ้อมให้เขาซ้อม
ก็เจอไปแล้วคู่นี้
ใช่ใช่ซ้อมซ้อม
โอ้โห
ลงใช่ไหมพี่
ลูกตือนี่แม่งสุดตีนจริงไอ้เหี้ย
ก็ธรรมดา
ไว้รถเป็นอะไรรองเท้าเนี่ย
ฮะ
พังง่ายปะ
อะไรนะ
รองเท้า
ทำไมอะ
ไว้รถนี่เป็นอะไรปะ
ไว้บนรถเหรออย่าร้อนมากเลยพวกเนี้ย
ในรถ ฮะ
ก็มีถุงใส่ปะล่ะ
ใส่กล่องไว้อะ
เออใส่กล่องได้
ใส่กล่องที่ให้มาอยู่หลังรถอยู่ในอยู่ใน
เออใส่กล่องใส่กล่องดีกว่า
อยู่ในท้ายอะ
เออใส่กล่องดีกว่าบางคนแม่งไม่ใส่กล่องไงทีนี้อบมันเลย แต่จริงๆก็เอาออกมาก็ดี พวกพวกพวกนี้กาวมันโดนความร้อนมากมันก็กรอบอ่ะเออ
ไอ้คู่เก่าที่พังง่ายเพราะว่านั่นแหละ
พวกเก่ามันเป็นยางซะเยอะนี่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเอา material ยางมาทำข้างหน้าหน้าเท้าแล้วน้อย
ใช่ปะ
ก็เดี๋ยวนี้โยเนกยังลดเกรดเลยทำเป็นผิวมันอ่ะเหมือนเหมือนดูทนนะ
ไม่รอด เออลูกหยอดนี่แม่ง ตัวกระช่างเว้ย
ลุงนี้กูตีมิกกับมึงดีกว่าตอนแรกกูยืนมิกเลยเมื่อกี้เออกูไม่น่ามาเล่น double
เออเหมือนหลังๆอะแต้มขึ้นเพราะว่าเราได้ไปแบบเหมือนมากบหน้ากันเยอะ
ไม่ฮะที่หน้ากูจะได้ตีมิกตลอดเลยใครยืนเดี๋ยวกูเกี่ยวหน้าให้
ป้า ชัดชัดวงง
เอองงไอ้ชิบตีอะไรของมันวะเนี่ย
ชัดวงงงเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันอะ อยากให้มีปะล่ะ แต่ความจริงอยากเจอแท็บเอกนะ เห็นไล่อยู่แป๊บนึงนี่
ฮะ
เห็นไล่อยู่แป๊บนึงนี่
ไลน์ไลน์ ปรากฏว่า ไฟล์เสีย <laughs> พี่เอาไฟล์เข้าโปรแกรมไอ้ใน iPad ไงไฟล์ ฟอนต์มันดีด
ลูกเข้าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีไปแล้ว
แถบยิ้มเลยรอด
รอดไปถ้าพี่แท็บแบบรอดไปกู
รอด ยิ้มเลยรอดอุตส่าห์บวกกันตั้งนาน
นึกว่าอะไร
มีนึกถึงวันไปแข่งนะ ลูกตื้อก็เปลี่ยนลูกเลย
กูเห็นตัดภาพไปที่พี่โจเสียโคตรเยอะเลยเหี้ยทำไมชนะออกมาวะ งง งงสัตว์
กรีซกรีซ
โดนเหรอไม่มองหน้าผมเลยเหรอ ออก โดนอ่ะไม่รู้รู้ออก
นิดนึงครับ
บอกไอ้เกมเนี้ยเต็มที่ผมก็เสมอแหละ
เซตสามได้นะ
นี่พี่คนกลาง
ไอ้
เตอร์แม่งโหด
เซตสามได้นะ โดยการแค่ไปหยิบลูกใหม่มาเองที่นี่เซตสามได้
เปลี่ยนเสื้อแป๊บ
บวกกับชาวบ้านเขา
เฮ้ยเสียดาย
แต่โหดแต่โหด
นี่นี่หน้าเราวิ่งดีใส่เพื่อผมเนี่ย สับลิงสับลิงสับลิง
ใช่นะ
สีผู้หญิงผู้หญิง
เออสวยนะ
คล้ายๆนั่นนะคล้ายๆกันเลยพ่อบ้าเหมือนกันคล้ายๆพ่อบ้าผู้ชายแน่เลย
อันนี้เขาหลีกป่ะเออ
อะไรนะ
อันนี้เขาเล่นหลีกป่ะ
เล่นอีกเหรอเขาว่า
หลีกหลีกหลีกป่ะ
เปล่าอันนี้จบแล้วคุณนี่จบแล้ว คุณนั่งบังกล้องนะครับคุณสัน
อ๋อ
คุณนั่งบังกล้องนะครับคุณสัน
อ้าว
เอ้า เออ เราตอนนี้ผมก็เสมอแหละ
บังคับให้คุณลงไปรอ โอ้ยดีครับดีครับ เขาเหมือนยั้งมาแล้วอ่ะ <laughs> มันรู้เลยอ่ะไอ้สัตว์ออกแน่
เต้ผมว่าน่าจะเต้ชอบไม้หน้าแบบหัวกลางมากกว่า
เออ
เป็นคนชอบชอบชอบชาร์จหน้าไง เออหัวเบาหรือว่าแบบหัวกลางดีกว่าหัวหน้า ไม่ได้เป็นคนที่แบบตบท้ายแบบเป็นเรื่องเป็นราว เขายืนหน้าดี
บังกล้องปะวะด้วย ไม่น่าบัง
ไม่บ้าง
ไม่บังนะ ไม่เห็นด้วย โอ้โห โอ้ย เออ
เอ้า
ไปต่อเนี่ยกลับเลย
กลับเลย
นึกว่าแบบมีส้มตรงส้มตำ
โอ้วันนี้ผมกินเยอะมาก
จริงเหรอ โอ้โหแบ็คแฮนด์ เออ เซตแรกเหรอ มึงตีนานกันขนาดนี้เหรอเนี่ย
เหนื่อยเว้ยเฮ้ยน้ำอยู่ไหนวะ
ตัวซีรีส์
อ๋ออยู่เนี่ย
พี่บูลพี่บูลพี่บูล ผมส่งไลน์เข้าไปแล้วนะ
ขอบคุณครับผมจัดการให้ครับพอดีอยู่อีกเครื่องนึงครับ
ได้ครับ
ขายยา
ขายเสื้อขายเสื้อ
ร่วมหมื่นอ่ะกวนเนี้ย
ไอ้ยนี่ไม่อันนี้เสื้อโอลิเวอร์ไม่ใช่เสื้อแม็ก
ก็หมื่น
ก็ไม่ได้เหรอ
ก็เป็นหมื่นแหละ
คำคำเจียน
ขำแห้งเลย ก็เป็นหมื่นแหละ
ของดีของดี ราคาไม่แรง
คนนิยมราคาแบบไม่แรง เดี๋ยวนี้คนแม่งไม่สนแบรนด์กันแล้ว
ต้องสวยเอ้ยมีแค่โยนเด็กอะ
มีแค่แบบพวกโยเด็กแมนเนี่ย
วิกเตอร์ยังต้องเทเลย แม่งร้อยวันพันปีเคยเทที่ไหนวิกเตอร์อะ เออ อะไร เมเทโออะ
อืม
อ๋อ เอ็ม เอ็กซ์ แปดสิบ เหลืออยู่เท่าไหร่วะสองพันเจ็ด ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้นะว่าวิกเตอร์อยู่นี้ราคาไม้รุ่นรุ่นท็อปแม่งสี่ห้าพันแล้วอ่ะใกล้แบบจี้ตูดโยเน็กอ่ะเอางี้ดีกว่าเออ
มันก็แพงเกิน
ส่วนลีนิงนี่ก็ประมาณว่ากูเป็นโยเน็กไปแล้วอ่ะแบบกูไม่สนใจ <laughs> ลีนิงนี่เป็นโยเน็กไปแล้ว
คิดซะว่าเป็นคุณภาพเดียวกันเลยแล้วนะ
เออ
ไม่บูมบอกว่าดีหนึ่งแม่งแบบไม่ได้จริง
บางรุ่นบางรุ่นบางรุ่นก็ก็ส่วนมากลีนิงกับโยเน็กอ่ะก็จะขายดีกับพวกรุ่นที่นักกีฬาใช้อ่ะเออ
แค่นั้นจริง
ใช่ไหมจริงๆรุ่น
กำปูนี่ตายไปเนี่ย
ฮะ
กำปูนี่ตายไปยัง
ก็มาเล่นตลาดล่างแบบซึมๆกัมปูหลังๆก็เห็นมาลงช็อปบ้างนะแต่ไม่เยอะเออแบบบางช็อปมีกระจึงกระจึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากไปลงลงห้างกัมปูเน้นห้างไงแต่ห้างมันก็มีอยู่หกสาขาเองที่ลงอ่ะไม่ได้เยอะเออก็เดอะมอลล์งามวงวานก็ถอยไปแล้ว
ใช่ปะ ไปแล้ว
เออ
เพราะมันก่อนไปมา
ไม่มีแล้วถอยเหลืออยู่เหลืออะไรเหลือพวกสปอร์ตเวิลด์อ่ะเออสปอร์ตเวิลด์กับสปอร์ตมอลล์พวกบางกะปิบางแคอะไรเงี้ยมี
โซนนู้นเนาะไปซบทีมชาติได้ช่วงนึงนะ
โอ้โหไม่เหลือ
ช่วงนี้มีปัญหากันเนี่ย
ไม่ไม่สุดท้ายก็ไม่เหลือว่าแม่งทำได้ปีเดียวตังค์ไม่พอ
ไม่ไหวหรอกสปอนเซอร์ทีมชาติต้องหนักอะพวกนี้แม่งใช้กันเถื่อนอะ
ไม่ตอนนู้นอ่ะเขาเขาคิดว่าทำได้ไง
เราไม่เคยด้วย
คิดว่าทำได้คิดว่าแบบคิดว่าจะยอดพุ่งเหมือนวิกเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตอนนั้นเป็นวิกเตอร์น่าจะ work นะแต่วิกเตอร์ไม่เอาเหรอ
ไม่วิกเตอร์ก็ไม่ work จริงๆวิกเตอร์วิกเตอร์เจ็บแต่ไม่ยอมบอกว่าเจ็บอะไรว่าส่วนคอมปูคอมปูก็เห็นวิกเตอร์ทำกูก็ทำตามโยเน็กอ่ะยังต้องให้โยเน็กญี่ปุ่นนะมาทำเลยโยเน็กไทยไม่ได้มาช่วย support นะเออแล้วตอนนู้นน่ะวิกเตอร์มันเป็นวิกเตอร์ไทยไม่ใช่วิกเตอร์ไต้หวันก็ช่วงหนึ่งอ่ะที่แกนูล่าใช้วิกเตอร์อ่ะแล้วตอนหลังเลิกใช้อ่ะไต้หวันไม่ได้ให้ตังค์คือแบบไม่ไม่ทำตามสัญญาไงแม่งเลยเทเลยเออแต่ไอ
อ่าอ่า ทุกนี้ก็ใช่อยู่ปะ
ฮะ
ใช่อยู่ปะทุกนี้
ลีหนิง
ทุกนี้ใช่ดีหนิงเหรอ
ตอนนี้แกนูล่าใช้ลีหนิงหมดแล้วก็ตอนนั้นวิกเตอร์มันนี่ไงเอาตะวันอยู่จอมแจมอยู่อะไรยังไงก็เอาเอาตัวนี้แหละ
ตะวันเลิกเป็นโค้ช
เดี๋ยวแข่งเดี๋ยวเลิกไม่รู้
ไอพี่ไอพี่ชายมันไอนี่ปะพี่ชายมันอะไรนะ
ต้นต้นต้น
อ่าต้นต้นต้นเป็นโค้ชใช่ไหมเลิก
เป็นเออต้นเป็นโค้ช
ไม่ลงเหรอวะน่าจะลงนะ
ต้น ลงในเมืองไทยแต่ว่า
ก็คือลงในประเทศใช่ปะ
ลงในประเทศคือไอ้นี่มันไอ้นี่มันมือในประเทศอยู่แล้วไม่ใช่มือต่างประเทศ
ผมว่ามันตีเก่งมากเลยนะ ผมว่ามันเก่งมากเลยนะ
มันเบา
หรอ
ทางดีแต่มันมันไม่หนักอ่ะข้างนอกแม่งหนักอ่ะ
ผมดูมันเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยแม่งแบบตอนนั้นมันหนักมากเลยนะผมรู้สึกว่ามันหนักแต่ว่า
มันเร็วมันเร็ว
มันเร็วแต่ว่าตอนนั้นหินแม่งไม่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 แข็งอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเจอไอ้นี่กุลวุฒิไอ้เหี้ยแม่ง ทุกลูกแม่งสองจังหวะสามจังหวะเร็วยังไงแม่งกึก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 อะเข้าใจป่ะเออ
อยาก หลุด
เร็วยังไงก็หลุด มันดักไม่ได้ไงเพราะนั่นมันไอ้เหี้ยแม่งมึงแม่งมึงออกลูกไม่ให้มึงดักอ่ะ
กูดูแม่ง
เออ
น่ากลัวจริง
ไอ้เหี้ยแม่งโมโมตะชัดๆไอ้เนี่ย
ไอเด็กเปรตนี่ยังน่ากลัว
ไอ้ไอ้นี่แหละที่แม่งจะจะได้โอลิมปิกเนี่ยไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
เขาปั้นเลยนะ
ปันไอ้นี่ sense มันได้ mindset มันได้แล้วไอ้เหี้ยเล่นสองจังหวะเป็นตั้งแต่อายุสิบสองสิบสามอ่ะ กุลวุฒิ กุลวุฒินี่
แต่พี่ก็เสมอแหละ ก่อนเข้ามาไป
เป็นสองแม่งหมดเลย
ดูมันตื่นแม่งกินแรงนะ
ได้ฮะได้ เกมแรกคือแบบฝากชีวิตที่ดิวมากเลย
ฝากชีวิตแล้วใช่ไหมอันนั้นฝากชีวิตแล้ว
เลยกลับได้ดิวแล้วเว้ยเกมสองที่พักแล้วเว้ย
โดนตัดคะแนนแล้วเป็นไง
ตีเหรอตีก็ได้นะ แล้วแต่ อันนี้ใกล้เกมยังถามดิ ก็จะใกล้ลงพร้อมกัน
จ่ายเลยดีกว่า ตังค์เข้ามา โอ้ยครับจ่ายเลย
อะไรครับ
จ่ายเลย
อ๋อ
ห้าร้อยสุดท้าย
พูดอย่างกับแหมไม่มีเงินเดือนนี้แล้วอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆแฟนหมดแล้วให้แฟนหมดแล้ว
ไปแฟนหมดแล้ว
ผมใช้ตังค์เปลืองมาก
อ่า
เลยเขา ทีละพันอ่ะ
แป๊บเลยเจมส์
เออ
สิบเจ็ดสิบสองอ่ะ นั้น อุ้ยเคี้ยแตก
ผมก็ได้ ได้เกมสุดท้ายกลับบ้านแล้ว
เพิ่งจะเอาเงินยี่สิบบาทซื้อน้ำไป เดี๋ยวผมโอนคืนให้
เอาให้มันสุดไป
ได้ครับเดี๋ยวผมค่อยส่งเดี๋ยวผมค่อยส่ง
อ่า
บัญชีให้
ส่งมาเลย มีไหมพร้อมเพย์
ไม่มี
พร้อมเพย์ไม่มีเหรอ
ผมไม่ใช่พร้อมเพย์
อ๋อเป็นราชการนะพร้อมเพย์
ไม่ใช้ไม่มีทาง ไม่มีทางพร้อมเพย์ผมบอก
โอเค
มันเอาข้อมูลเรา
กลับบ้านกลับซองแล้ว
มากไป
อ๋อ
เกาหลีบังคับประชาชนยังไม่เอาเลย
เออ ไปไปไป
อ๋อแล้วบัญชีไม่มีเหรอ
บัญชีมีแต่ว่ามันอยู่อีกเครื่องนึง
ทุกอย่างอยู่ในข้อมูลหมดเลยหมดเลย
พร้อมเพย์ผมเหรอ
ไม่ทุกอย่างข้อมูลอยู่ใน
ข้อมูลบัญชีจำไม่ได้ผมมีแบงค์
เออ พี่แบบตอนผม นี่เท่าไหร่
แบบก็เบา
ได้เฉย
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห แล้วกลัวไม่ไม่กลัวใครกลัวตัวเอง ไม่กลัวใครกลัวตัวเองที่สุด
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเท่าไหร่ เมื่อกี้เสมอ
แพ้แพ้แพ้
เอ้า
เกมแรกบิ